อันนี้ให้เหรอครับ ขอบคุณมากครับ วันนี้ได้ไปแล้วหนึ่งดอกนะฮะ
แฟนๆ ส่งเสียงกรี๊ดกันสนั่นนะคะ เมื่อสาวเบสคำสิงห์คำมอบดอกกุหลาบให้ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์กลางเวทีคอนเสิร์ตโตเกียวมิวสิคค่ะ กลายเป็นอีกหนึ่งโมเมนต์ที่ถูกพูดถึงกันอย่างหนักมากในงานโตเกียวของค่ายโตเกียวมิวสิคค่ะคุณผู้ชม เมื่อสาวเบสคำสิงห์นะคะ ขึ้นเวทีทำการแสดงในงานด้วย สาวเบสคำสิงห์ขึ้นเวทีทั้งทีนะคะ ก็ต้องมีช็อตที่เรียกเสียงฮือฮาจากแฟนๆ ได้อยู่แล้วค่ะ ซึ่งเป็นช็อตที่สาวเบสนะคะ ได้มอบดอกกุหลาบหนึ่งดอกให้กับหนุ่มบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ค่ะคุณผู้ชม กลางเวทีต่อหน้าผู้ชมจำนวนมากนะคะ เป็นโมเมนต์สั้นๆ แต่ชัดเจนและทำให้แฟนๆ เนี่ย ส่งเสียงกรี๊ดกันทันทีค่ะ เพราะเป็นภาพที่ไม่ค่อยได้เห็นจากทั้งคู่ในงานสาธารณะบ่อยนักนะคะ หลังจากที่หนุ่มบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะ รับดอกกุหลาบจากสาวเบสคำสิงห์ไปก็ได้พูดประมาณว่า ดอกแรกในชีวิต ดอกแรกที่ได้ประมาณในรอบสองปี เพิ่งจะได้ดอกกุหลาบกับเขาประโยคนี้นะคะทำให้แฟนๆ ที่อยู่ด้านล่างเวทีมีปฏิกิริยาทันทีค่ะ ทั้งกรี๊ดทั้งหัวเราะเบาๆนะคะ เพราะฟังแล้วมีความน่ารักแบบไม่ตั้งใจ แล้วก็เป็นบรรยากาศที่ทำให้ช่วงนั้นของงานเนี่ยดูอบอุ่นมากขึ้นค่ะคุณผู้ชมค่ะ จากนั้นค่ะสาวเบสก็ได้พูดบนเวทีประมาณว่าเบสจะมาเวทีโตเกียวมิวสิกทุกครั้ง ถ้าเขาชวนนะคะ ประโยคนี้ยิ่งทำให้แฟนๆ ชื่นใจ เพราะแปลว่าเธอพร้อมกลับมาร่วมงานกับเวทีนี้อีกครั้ง หากได้รับคำชวนจากหนุ่มบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ค่ะซึ่งก็ทำให้แฟนๆ หลายคนนะคะ ตั้งตารอปรากฏตัวครั้งต่อไปของสาวเบสในอนาคตค่ะ คลิปเหตุการณ์นี้นะคะ เมื่อถูกนำลงไปบนโซเชียลก็มีคนแชร์ต่อกันเป็นจำนวนมากนะคะ เพราะความน่ารักตรงไปตรงมาของโมเมนต์คู่นี้ และเป็นเพราะภาพที่ไม่ได้สร้างหรือจัดฉากนะคะ แต่เกิดขึ้นจริงกลางเวทีค่ะ ซึ่งแฟนๆ นะคะ ก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ว่าเบสนางชัดเจนกับความรู้สึกตัวเองเสมอ สถานะไหนก็ยังจะรักพวกเธอสองคน แล้วก็มีคอมเมนต์ต่อท้ายอีกค่ะว่าชัดเจนทั้งสองค่ะ จากใจ เอฟ ซี ทั้งสองฝ่ายมานานมากๆ ดูภาษากายออกทั้งสองคน แล้วก็ยังมีแฟนๆ คอมเมนต์อีกนะคะ บอกว่าหน้าบอสช็อกมาก เรานี่ฟินเลย บอกอีกค่ะว่าผู้ใหญ่บ้านเราจีบสาวบ่เป็น เราเน้นทำให้เห็นว่าอยู่กับเราได้เป็นคุณนายอยู่สบายแน่นอนแฟนๆ นะคะ ก็เข้ามาคอมเมนต์อย่างต่อเนื่องค่ะ บอกว่ารักที่หัวใจมันดีแบบนี้เอง แมนมาก รักบีบีบอกอีกค่ะว่าบอสเขินได้นั่น จะเขินทำไมเราอะจะเขินทำไม พร้อมเม้นต่ออีกค่ะว่าขึ้นเวทีครั้งต่อไปอยากให้น้องเบสร้องเพลงตัวเองจังค่ะ คนโปรดของฉันเป็นเธอเสมอ เพลงเพราะมีความหมายคนร้องสวยน่ารักค่ะ เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันต่อเนื่องค่ะ ได้บอกว่าไปบอกเป็นเลยบอสบิ๊ก พร้อมบอกอีกค่ะว่ารู้เลยว่าบิ๊กไม่เคยได้รับความรักแบบนี้พร้อมบอกกันอีกค่ะ คนที่ตั้งใจรักมาเจอคนที่ตั้งใจรักมันเป็นแบบนี้แหละ ได้เข้ามาชมนะคะ บอกว่าน่ารักน่ารักมาก ไปบอกเป็นเลยพ่อใหญ่บอสเขินหลาย แม้จะไม่มีการสื่อความหมายเกินกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ แต่ด้วยความสนิทและบรรยากาศที่ดูเป็นธรรมชาติ จึงไม่แปลกที่แฟนๆจะรู้สึกเอ็นดูและพูดถึงโมเมนต์นี้อย่างต่อเนื่องค่ะ ถือเป็นอีกหนึ่งช่วงเวลานะคะ ที่ทำให้เวทีโตเกียวมิวสิคครั้งนี้มีสีสันมากขึ้นค่ะคุณผู้ชม
อันนี้ให้เหรอครับ ขอบคุณมากครับ วันนี้ได้ไปแล้วหนึ่งดอกนะฮะ ปาร์คดอกแรกในชีวิตดอกแรกในรอบรอบประมาณสองปีหัวอะไรดอกกุหลาบของเขาพี่น้องเอ้ย ขอบคุณนะครับ
ค่ะ
ขอบคุณสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างที่เพิ่นเคย support เพื่อนที่แรกครับผม support ซึ่งกันและกันนะครับผมวันนี้ก็ดีใจมากที่มีทั้งแฟนคลับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์แฟนคลับเบสคำสิงห์นะครับผมวันนี้ก็ เอฟ ซี มาให้กำลังใจเยอะแยะเลยแล้วก็แฟนคลับโตเกียวมิวสิคแฟนคลับหมอลำใจเกินร้อยนะครับผมที่มาร่วมสนุกในค่ำคืนนี้นะครับผมอยากจะบอกว่าขอบคุณทุกคนนะครับ ขอบคุณเบสคำสิงห์ด้วยนะครับ
ขอบคุณบิ๊กด้วยรักบิ๊กไหมคะ ขอให้ทุกคนรักเขาตลอดไปได้ไหมคะ เราจะมาดูโตเกียวมิวสิกตลอดไปไหมคะ เบสจะมาแน่นอนถ้าเกิดเขาชวน
คนเห็นแล้วความเป็นว่าใครนะมากหรอกพี่น้อง
ได้ค่ะ
สมรักโอ้คุณพ่อสมรักก่อนไหนบ้างมึงขึ้นนี่เพิ่นไปสอนด้วยเหรอตัว
บิ๊กบิ๊กของบิ๊กด้วย ดีค่ะ